เพ็ชร อิชย์ภูมิ ธนัทโชค อดีตนักแสดงดาวรุ่ง กวาดเรียบคว้า2รางวัลแห่งปี ต้องยอมรับว่า skill การบริหารงานไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับคุณเพ็ชร อิชย์ภูมิ ธนัทโชคอดีตนักแสดงดาวรุ่ง นักธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ โรงแรม เรสซิเดนซ์ ร้านอาหารและเจ้าของแบรนด์สกินแคร์ Crown Royal of Skincare โดยได้รับการเสนอชื่อให้เข้ารับรางวัลกินรี และรางวัล Best Biz of the Year ผู้บริหารธุรกิจดีเด่นแห่งปี 2020 งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับผมชื่อเพ็ชร อิชย์ภูมิ ธนโชคนะครับอดีตก็เป็นดารานักแสดงนะครับผม
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนี้หันมาทำธุรกิจนะครับก็ล่าสุดทำเกี่ยวกับ Crown Skincare นะครับผมเป็นบริษัทน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับ บ้านพักวัยเกษียณนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือชื่อแบรนด์ Sunshine International นะครับแล้วก็ร้านอาหาร Fox International Restaurant Sky Bar and Lounge นะครับครับผมรางวัลแรกนะครับคือรางวัลของพระกินรีนะครับผมแล้วก็รางวัลที่2เนี่ยเป็นของเอเชียครับก็คือTop Award 2020 นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งจะได้รับใน อีกไม่ช้านี้ครับผม
ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตวันนี้มัน success แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วครับแล้วก็สามารถทำให้ทุกคนได้เห็นว่า เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งหรือว่าเด็กอายุน้อยๆคนหนึ่งเนี่ยสามารถสำเร็จได้นะครับถ้าคุณมีความตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็คิดต่างแล้วก็มองต่างแล้วก็ ตั้งใจครับผมอย่างแรกเลยนะครับเราจะต้องมีหน้าบ้านและหลังบ้านนะครับนั่นก็คือทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็ครอบครัวที่มั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะแบ่งงานออกเป็นแต่ละทีมมีทั้งผู้จัดการฝ่ายบริหารฝ่ายการตลาดและเรานะครับก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่จะมองในภาพรวมแล้วก็ถ้าเจอปัญหาตรงจุดไหนนะครับเราจะแก้ไขด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะแผนกทั้ง ดูแลสวนหรือว่าจะเป็นในห้องครัวหรือว่าช่วยเชฟหรือว่าจะอยู่ด้านหน้าทั้งในการตลาดแล้วก็ดูแลลูกค้าเองด้วยตัวเองครับผมสำหรับ โลกดิจิตอลออนไลน์ตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าเป็นกระแสที่มาแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำธุรกิจอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วหันมาใช้โลกดิจิตอลออนไลน์ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ใช้ความคิดใช้สติแล้วก็ใช้ ความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็แสดงศักยภาพออกมาทางโลกดิจิตอลให้ได้มากที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ success ในชีวิตมากเลยครับในโลกออนไลน์ปัจจุบันนี้ครับใช่ครับผมอันนี้เป็น สกินแคร์น้องใหม่ที่ เป็นสารสกัดมาจากโสมแล้วก็ถั่งเช่านะครับแล้วก็ไฮยาผสมกับ alpha arbutin ซึ่งผมนะครับได้ทดลองใช้เองแล้วก็รวมไปทั้ง เลเซอร์ฝ้ากระและจุดด่างดำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกแผลต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีแผลนูนหรือว่าแผลไหม้ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผมได้ทดสอบใช้มาแล้วแล้วผมเห็นผลลัพธ์ครับแล้วก็เลยได้มาผลิตให้มาเป็นของตัวเองในวันนี้ครับตอนนี้เรากำลังจะวางตลาดนะครับในวันที่ 5 ธันวาที่จะถึงนี้ครับผมซึ่งเราก็ได้น้องได Miss Thailand World 2016 นะครับเป็น brand ambassador แล้วก็น้องเซอร์นะครับผมจากรู้ไหมใครโสดของทาง ช่องนะครับผมเป็น ในส่วนของ Ambassador อีกคนหนึ่งเช่นกันครับ ผมมองว่า ธุรกิจออนไลน์แล้วก็ธุรกิจในโลกไซเบอร์ตอนนี้นะครับกำลังมาแรงมากเลยครับ ผมต้องการที่จะเป็นหนุ่มน้อยร้อยล้านให้ได้เร็วเท่าที่จะทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุด ในปัจจุบัน ครับ ผมก็ฝากไปยังทุกๆท่านนะครับที่กำลังมองหาธุรกิจแล้วก็มองหา สินค้าที่มีคุณภาพแต่ว่าราคาย่อมเยานะครับ ก็อยากจะให้มาทดลองใช้กับสกินแคร์ Crown Royal of Skincare ของเรานะครับคุณภาพหลักพันนะครับแต่ว่าราคาแค่หลักร้อยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ในทางเพจของเราหรือว่าติดต่อมาได้ที่เพจโดยตรงเลยนะครับ